รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย BAAC สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับเราสองคนในรายการรู้ไวไม่ป่วยรายการที่จะช่วยเปลี่ยนอนาคตสุขภาพของคุณให้ดีขึ้นตั้งแต่วันนี้ค่ะ
รู้ไวไม่ป่วย สวัสดีครับพี่การครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห
สุขภาพดีขึ้นดีขึ้นเลย
ก็
<laughs> ทุกสัปดาห์
อยากจะดีวันดีคืน
ใช่ใช่ใช่
คือสุขภาพอะดีวันดีคืน แต่ต่องช่วยดูพี่หน่อย พี่ก็อยากแบบให้สาวขึ้นสาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร ถ้าอยากสาวอยากหนุ่ม ทุกคนอยากหมดอะ
ช่วยได้ไหม
เอาวันนี้เราจะคุยกัน
BAAC ช่วยได้ไหม
BAC ช่วยได้แน่นอน BAC ช่วยได้แน่นอนครับ
เดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมดูแล้วต้องติดตามนะ เพราะว่า
ใช่เดี๋ยวเราจะถามท่านอาจารย์ผู้รู้ว่าทำยังไงดูแลตัวเองยังไงหรือถ้าอยู่ในวัยนี้จะย้อนกลับไปได้บ้างไหม
นะ
อย่างไรก็ได้บ้างสำหรับคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนะครับ
ไม่แน่นะ
แน่นอน
เดี๋ยวจบรายการเราจะอาจจะเปลี่ยนชื่อรายการ
เป็น
รู้ไวไม่แก่
อ๋อ
ต่อไปคุยกับวิทยากรของเราเลยดีกว่าเราอยู่กับอาจารย์สมนึกแล้วค่ะ
ครับยินดี
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับท่าน
สวัสดี
ค่ะ
อาจารย์ครับ
ครับครับคุณการคุณตองครับสวัสดีครับ
ค่ะ เมื่อกี้เกริ่นกันแล้วค่ะอาจารย์ว่าแบบว่าอยากจะแบบรักษาไม่ได้รักษาดึงไว้หน่อย
ใช่ครับ
โอเคใช่ใช่
ชะลอไว้หน่อย ความหนุ่มสาว
ใช่
ฟื้นฟูความหนุ่มสาวกลับมาแล้วกัน
เชื่อว่าหลายๆคนก็อยาก
ใช่ ใช่ครับ
เป็นแบบนี้
ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเราเข้าสู่เรียกว่าเป็น aging society
ใช่ครับ
แปลว่าเกิน 25% เนี่ย60 ปีละ
ค่ะ
ใช่ไหมครับทีนี้
อืม
มีปัญหาว่าพอถึง 60 ปีขึ้นไปเนี่ยปัญหาคือว่าส่วนใหญ่จะคุณภาพชีวิตไม่ดี
อ๋อ
บางครั้งก็เป็นอัมพาตต้อง
ใช่ครับ
ค่ะ
ใส่สายจมูกบ้างต้องนั่งรถเข็นบ้างต้องไปฟอกไตบ้างมันกลายเป็นว่าคนปัจจุบันนี้อายุยืนขึ้นนะ
ค่ะ
เพราะอายุตายช้าขึ้นแต่ว่าอยู่ในสภาพที่ว่าป่วย ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มมองเห็นว่าถ้าเราจะปล่อยอย่างนี้แล้วบอกว่ามันเป็นไปตามวิถีธรรมชาติเนี่ยตอนหลังเราพบว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยจะช่วยได้
ครับ
เราวัดอะไรครับก็คือว่าร่างกายเราประกอบด้วยเซลล์ประมาณ 7,000 กว่าล้านเซลล์เพราะฉะนั้นการที่เราป่วยก็คือเซลล์ป่วยใช่ไหมครับเราแก่ก็คือเซลล์แก่
ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า Nobel Prize เนี่ยเขาวัดได้ว่าเซลล์เราเด็กหรือแก่ คนอายุ 70 อาจจะเซลล์เด็ก
ค่ะ
คนอายุ 35 อาจจะเซลล์แก่เพราะวัดได้ไง
เสียแก่
ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนว่าเรามีรถวิ่งใช่ไหมครับสมมติวิ่งอยู่บนถนนเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
อาจจะเป็นรถเบนซ์10 ปี 20 ปีกับรถใหม่ๆก็ได้แต่ถามว่าน้ำมันในถัง
พอเอามาตรวจ
คันไหนมากมันวัดได้ว่าน้ำมันในถัง
เขาเรียกตรวจเครื่อง
ตอนเครื่องว่าน้ำมันในถังมีไม่มีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าเป็นความยาวโครโมโซม
ครับ
ความยาวโครโมโซ
ยาวโครโมโซม
โครโมโซ
มทำไมฉันไม่เคย
นะ
มนี่จะเป็นตัวบอกว่า
รู้เรื่องนี้มาก่อน
ก็บอกว่า
เราหนุ่มหรือสาว
น้ำมันหรือว่าถ้าเป็นเทียนไขนี่ไส้เทียนเนี่ยเหลือเยอะหรือไม่เยอะ
อ๋อครับ
ไม่ใช่ว่าเทียนบางอันเนี่ยใช้ชีวิตแบบสมบุกสมบัน 20-30 ปีไส้เทียนหายแล้ว คนบางอายุมากๆบางทีดูแลไส้เทียนดีอ่ะก็ยังสว่างไปเป็น
ครับ
อาจารย์การใช้คำนี้ถูกไหมเสื่อมไปตามกาลเวลา
80-90 ปี ใช่แต่ว่าบางครั้งมันไม่ตามกันเวลา
อืม
มันเร็วกว่า
มันก็เสื่อม
อ๋อเสื่อมเร็ว
กาลเวลา
ไม่ว่าเทียนมันไส้เทียนมันหมดเร็ว
<laughs> มันเยอะ
เออซึ่งก็เป็นไปได้
เดี๋ยวนี้
เป็นไปได้
ไม่ใช่ส่วนใหญ่เลยเดี๋ยวนี้
อ๋อเหรอ
ส่วนใหญ่มันจะสั้นเร็ว
เพราะเดี๋ยวนี้จะมีพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนปกติแล้ว
เราวัดได้เพราะฉะนั้น ทีนี้งานวัดได้ก็เป็นวิทยาศาสตร์ก็หมายว่าที่ถ้าเกิดมาปุ๊บเนี่ยถ้าเราตรวจเด็กเกิดใหม่เนี่ยถ้าเรา
ครับ
อืม
วัดความยาวไส้เทียนที่เรียกว่าเป็นเทโลเมียร์เนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะมีความยาวประมาณ10,000 หน่วย
อืม
ครับ
ใช่ไหมครับทีนี้พออายุสัก20 ปีเนี่ยโดยเฉลี่ยมันจะเหลือประมาณ 8,000 ใช่ไหม50
ค่ะ
ปีก็เหลือ 7,000 ที่100
อืม
ปีเหลือประมาณ 4,000 ทีนี้ถ้าเราอายุ30มันเหลือ
อืม
4,500 อย่างเงี้ยแสดงว่าเราอีกไม่นานเราก็จะตายเลยนะ
ค่ะ
มันเหมือนคนอายุ100
เทียนมันจะดับ
ปีแล้วครับครับ
ใช่
อืม
แต่ถ้าคนอายุแบบ90 ปี
แต่ว่า
ยังเหลือเป็น
เทโลเมียร์ยังเหลือหลายเจ็ดแปดพันอยู่โอ้ครับ
ยัง 6-7 พันนี้มันอาจจะอยู่เป็นร้อยๆปีกันได้เพราะฉะนั้นเราวัดได้นะ
ครับ
อืม
ทีนี้การวัดได้นี้คือมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นแบบว่า พูดกันเองนะครับเพราะมีงานวิจัยที่ประเทศออสเตรีย
อืม
ครับ
อืม
คือมหาลัยอินสบุก
อืม
มหาลัยอินสบุกเนี่ยก็คือเขาเอาคนไข้ที่เกิดปีเดียวกันเนี่ยอายุ60
ไม่ชัวร์ครับ
ปี
ชอบอาจารย์ตรงมีการวิจัย
งานวิจัย support
ทุกเทป
<laughs>
ครับครับ
จะไม่มีการว่าพูดลอยๆ
เองถูกต้องครับ
ต้อง
อาจารย์
ถูกต้อง
อ้างอิงได
มีงานวิจัยเย้อะ
ถูกต้อง
ใช่ทีนี้
จากอินสบรูคค่ะอืม
อินสบุกเขาก็จับคืออายุคนที่50 60 ปีเกิดพ.ศ.
อ่า
เดียวกันนี่แหละ 60 ปีปุ๊บมาเลยเขาก็
อ่า
ครับ
ตรวจทีโลเมียร์ให้เลยเ
อื
เออ
พราะฉะนั้นถ้าเราวัด
ม
100% ใช่ไหมครับเพราะกลุ่มหนึ่งก็เป็นพวกที่ต่ำกว่า
ค่ะ อืม
50
อืม
ครับ
ก็คือทีโลเมียร์เช่นสมมติว่าคุณอายุเดียวกัน
ค่ะ
คุณได้ 5,400 เพื่อนคุณได้
อ่า
6,700 เพื่อนคุณอาจจะได้เป็นกลุ่มที่1คือพวกที่สูง
โอ้ เออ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 
ใช่ไหมแล้วคนที่ต่ำ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคนเต็ม100กับคนที่อาจจะได้1
อืม
2 3ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาก็ดูตัดครึ่ง
อืม อืม
ว่าคนที่ต่ำกว่า 50% ของที่ควรจะเป็นกับสูงเกินใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วปรากฏว่า กลุ่มนี้ตายก่อน5 ปี
อื
เพราะฉะนั้นคนเกิดปีเดียวกันถ้าถามว่าใครตายใครจะตายไม่ต้องไปดูโง่เฮงครับ
ม
ดูเทโลเมียร์วัดเลย
วัดเลย แล้วท่านตายก่อนแน่ๆ
วัดตามหลักวิทยาศาสตร์เลย
เราวิทยาศาสตร์เข้าใจใช่ไหมครับตอนนี้คือว่ามันวัดได้ไง
อืมอืม
แต่ว่าอันนี้อาจารย์ครับผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าแต่เราก็สามารถมีวิธีการที่ทำให้เทโลเมียร์เรากลับมา
ยาวขึ้น
ยาวขึ้นได้
อ่า
เพราะฉะนั้น
อันนี้น่าสนใจอัน
นี่แหละก็คือ
หมายความว่าเพราะ
นี้น่าสนใจ
นี่แหละ
ฉะนั้นเนี่ย ในแผนโบราณหรือว่าอนาคตสมัยเก่านะครับพวกฮ่องเต้กษัตริย์เขาอยากอายุยืนนะ
ครับ
อ่า
เคยเริ่มมียาอายุวัฒนะจริงไหมฮะ
อ่า
จริงไหมฮะทีนี้เรามีงานวิจัยที่อย่างเช่นในจีนเนี่ยเขาจะใช้สมุนไพรชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าปักคี
ใช่ครับ
เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเป็นปักคีหรือว่าคนไทยก็จะใช้แห้วหมู
อืม แห้วหม
แห้วหมูที่เป็นูแห้วหมูเนี่ย
ไม่เคยได้ยิน
คือมันบันทึกเลยว่าถ้ากินแล้วอายุยืนเนี่ยทีนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ไปศึกษา
แล้วตอนนี้มันมีไหมอาจารย์
มี
<laughs> อ๋อยังมีอยู่
เหรอ
แห้วหมูเนี่ยเป็นก็เป็นตลับยาไทยก็มีตลับยาจีนก็มี
ขายที่ไหนเนี่ยแห้วหมูเนี่ย
ตามร้านขายยาจีนก็มี
โอเคห้าหมูห้าหมู
หมายว่าแต่อะไรก็ตามเนี่ยปรากฏว่าเขาไปศึกษาปรากฏว่าเขาไปสกัดสารโมเลกุลเรียกว่าเป็น telomere elongation 65 TA65 ใช่ไหม
ค่ะ
ครับครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ขึ้นผลิตภัณฑ์ได้ปรากฏว่าพอให้กินไปปุ๊บเนี่ยความยาวโครโมโซมก็จะยาวขึ้น
อืม อืม
แสดงว่ามันแก้ได้ใช่ไหมครับว่าถ้าเราสามารถสารที่เพิ่มเทโลเมียร์ได้นะครับอันที่สองก็คือว่าเราพบว่าบางคนเนี่ย
ครับ
เทโลเมียร์มันสั้นเร็วเกินไป
ค่ะ
ใช่ไหมครับทีนี้การสั้นเร็วเกินไปเนี่ยบางทีอย่างเช่นเราไม่เข้าใจแต่ว่าตอนหลังมีการเจอเขาเรียกว่าเป็นการสัมผัสสารพิษทีละน้อย
อืม
คือถ้าสารพิษเรารับทีละมากอย่างเช่นตะกั่วโลหะหนักเคมีต่างๆเนี่ยถ้ารับมากๆเนี่ยเร็วๆเนี่ยมันจะกลายเป็นพิษเฉียบพลัน
อืม
เช่นอาจจะเป็นโรคไอ้ ชักกล้ามเนื้อลีบจากเส้นประสาทถูกทำลายนะแต่ว่าถ้าเป็นที่รับแล้วไม่เกิดมันสัมผัสอยู่ตลอดรับมาทีละน้อยทีละน้อยเช่น
ค่ะ เช่นยังไงอะอาจารย์
ฝุ่น 2.5 อย่างเงี้ย
PM 2.5
อ๋อ
ใช่
แบบเจอ
อืม
ไหมครับ
ทุกวันทุกวัน
ครับครับ
หรือว่าบางทีบางคนก็ไปใช้สีที่ย้อม
ทุกวัน
ย้อมผมบ่อยๆอย่างเงี้ยมีพวก
ผม ทาเล็บทาลิปสติกก็กินเข้าไปเงี้ยเติมไปบ่อยๆเพราะนี้มันสะสมเขาเรียกว่าหรือว่าเป็นจากปนเปื้อนในอาหารต่างๆเช่นบางทีในโรงงานอุตสาหกรรมก็
อืม เออ
ครับ
เทเข้าไปในทะเลในแม่น้ำพอเรากินอาหาร
อืม
กินอาหารทะเลเข้าไปอ๋อ
พวกนี้ก็ปนเปื้อน
เออ
ครับ
มันก็ปน
เนาะ
มันก็จะเป็นสารพวกโลหะหนัก
เปื้อน
คือมันมีโอกาสมาโดยที่เรา
ที่ติดมา
มันมา
เรา
บางทีเราไม่
เพราะว่า
ป้องกันไม่ได้เลย
รู้ตัวเนาะ
มันไม่ได้ทีนี้
ตรงนี้ใช่ครับมัน
อืม
ในกลุ่มนี้ก็จะมีข้อสงสัยว่าโอเคหมายความว่าถ้ามาตรวจ
factor
หนึ่งเจอแน่ว่าเราตรวจเจอว่ามีโลหะหนักในร่างกาย
อา
แต่ว่าอาการมันยังไม่เกิดคือมันไม่เกิดเช่นไม่ใช่เป็นโรคชักหรือว่าเป็นกล้ามเนื้อลีบอะไรพวก
อืม
ครับ
นี้ใช่ไหมครับประสาทเสื่อมไม่มีนะคือไม่เป็นพิษเฉียบพลันแต่ว่าการสัมผัสระยะยาวๆเนี่ยเราพบว่ามันทำให้
อืม อืม ค่อยๆไป
อายุสั้นเขาเรียกว่าเป็น premature death คือตาย
ค่อยๆอืม
ครับครับ
ก่อนวัย ทีนี้มันก็เลยเกิดปัญหาว่าถ้าเรามีประวัติว่ามีการสัมผัสแน่ๆเพราะร่างกายมันตรวจเจอ
เออ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าหาได้ก็พยายามหลีกเลี่ยงแต่ถ้าหาไม่ได้นี่เราจะปล่อยให้สารพิษอยู่ในตัวหรือเปล่า
อืม อืม
หรือควรจะเอามันออกเพราะในเมื่อเราก็รู้ทันทีว่าถ้ามันมีนี่ทำให้เราตายก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
อืมอืม
เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเราก็วัดได้ว่าถ้าคุณมีแล้วก็วัดโครโมโซมคุณสั้น
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณล้างมันออกแล้วมันยาวขึ้น
อา
ก็ควรจะทำเป็นแบบป้องกันดีไหมคือตอนนี้เรากำลังพูดถึงว่าอันที่หนึ่งคือถ้าโลหะหนักมันเป็นพิษนี่เรามีวิธีการรักษาแบบพิษเฉียบพลัน
อืม
อืม
ครับ
แต่ถ้าสัมผัสมันตลอดเวลาทีละน้อยทีละน้อย
ค่อยๆสะสมเข้าไป
แล้วไปวัดว่ามันกลายเป็นโครโมโซมสั้นเนี่ยเราควรจะล้างพิษออกหรือไม่
ครับ
อืม
หรือควรจะใกล้ๆอันนี้เข้าใจใช่ไหม
ควรต้องกำจัดออกเลยที่
นะ
BAAC
BAC
มีไหมคะคุณ
กำจัดเป็นหลักเลยครับ
เราก็เลยเป็นแนวคิดว่า
<laughs> ครับ
มันคืออันที่หนึ่งเนี่ยเราตรวจคนให้มีหรือไม่มีถ้าไม่มีก็ไม่ต้องไปล้างใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ อืม
ครับ
แต่ถ้ามีเสร็จแล้วยิ่งไปตรวจปัจจัยอื่นเช่นเม็ดเลือดก็ขาดเลือดก็จางโครโมโซมก็สั้นใช่ไหมครับอันนั้นก็เสื่อมเนี่ย
อืม อืม
โอเคเราอาจจะไม่ได้ฟันธงนะว่ามันเป็นสารพิษนะแต่มันก็มีงานวิจัยว่าถ้ามีสารพิษแบบสะสมเรื้อรังเนี่ย
อืม ค่ะ
สุดท้ายมันทำให้เกิดขึ้นว่าเป็น premature death คือตายก่อนวัยอันควรนะครับ
อื
โอ
มันก็เลยเป็นวิธีที่การที่ว่า
้
ม
เรื่องนี้คือทางวงการแพทย์จะต้องมา
อืม
ครับ
ศึกษานิดนึงว่า
อืม
เราควรจะให้คนไทยเนี่ย
อืม
รับสารพิษไปเรื่อยๆ
อืม
รอให้ไตวายตับวายแล้วค่อยมารักษาการหรือว่าเรารู้ทันทีว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ย
อืม
ถ้าไม่เอาอะไรมันจัดการมันตั้งแต่ต้นเช่นปรับพฤติกรรมหาแหล่งแล้วก็แก้
อา ค่ะ อืม
นี่แหละครับนี่คือหลักการ
ถ้าอย่างนั้นก็คือ ก็ต้องมาตรวจที่ BAAC
ต้องตรวจ
นี่
เพื่อจะได้รู้
อา
ครับ
ว่าโครโมโซม
อะ ได้
ความ
และ
งั้นเดี๋ยว
ยาวของเทโลเมียร์
มีสารพิษมีไหม
ครับและสารพิษที่มีในร่างกาย
ใช่ งั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ
ครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่ารู้ละพฤติกรรมที่ทำให้เกิดความเสี่ยงความเสื่อมทางร่างกายทางพฤติกรรมอะไรของคุณต่างๆนานารู้แล้วเนี่ยว่ามีถ้าเกิดจะมาตรวจจะมา ฟื้นฟูจะมาเยียวยาอะไรต่างๆนานา BAAC มีอะไรบ้างช่วงหน้าคุยกันต่อค่ะ ต้องยอมรับค่ะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดไปอีกยาวๆเลยค่ะสิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คืออากาศสะอาดสะอาดแต่ไม่ต้องห่วงค่ะตอนนี้มีเครื่องนี้เลยเครื่องผลิตโอโซน O3 รุ่น G1 ค่ะเป็นเครื่องที่เขาช่วยกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้ 99.99% เลยค่ะเรียกว่ากำจัดทั้งไวรัสแบคทีเรียควันบุหรี่แล้วก็ฝุ่น PM 2.5 ไปจนถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆแล้วดูเครื่องสิเห็นไหมเล็กขนาดนี้ค่ะจะวางไว้ในห้องนอนก็ได้ห้องครัวห้องน้ำหรือว่าจะเอาไว้ในรถยนต์ยังได้เลยค่ะปกติราคา 1,590 บาทตอนนี้ลดเหลือ 1,290 บาทค่ะเข้าไปดูในรายละเอียดที่เว็บไซต์ www.psi.co.th นะคะหรือว่าจะโทรไปที่ call center ของ PSI ก็ได้ค่ะ 1247 ค่ะ สนับสนุนโดย BAAC กลับมาคุยกันต่อค่ะแต่ว่าก่อนจะไปคุยกับอาจารย์ เดี๋ยวดูจนจบรายการวันนี้ก็ยังมีสิ่งดีๆมาแจกกัน้
วันนี้เมื่อกี เราพูดถึงเรื่องการตรวจพวกเทโลเมียร์
อืม
โครโมโซมความยาว
อืม
เอางี้ดีกว่าวันนี้เราแบบ
อืม
พิเศษเลย
อืม
คือถ้าคนอยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในวัยไหน
อืม
มีความเสี่ยงที่จะแบบเสียชีวิตเร็วกว่าคนอื่นไหมในวัยเดียวกันเสื่อมแค่ไหน
เสื่อมแค่ไหน อืม
มาตรวจความยาวของเทโลเมียร์และก็โครโมโซมเพื่อได้รู้ว่ากับวัยเราเนี่ย
อืม อืม
มีความเสี่ยงที่จะสิ้นอายุขัยเมื่อไหร่เราซึ่งสามารถปรับจูนมันได้
อืม อ่า
ให้เราหนุ่มขึ้นให้เรา
อืม
เสียชีวิตช้าลง
อืมอืม
นะครับมาตรวจตัวนี้เลย
อืม
เดี๋ยวลดให้พิเศษเลย 50%
ลด 50%
สำหรับการตรวจความยาวของโครโมโซม
อืม
และก็เทโลเมียร์ใช่ไหมครับอาจารย์ครับครับ
ค่ะ อ่า กี่คนดี
20 คนครับ
20 คน
อยากให้ทุกคนมีอายุยืน
จบรายการนะคะ 02-277-2818 หรือว่าแอดไลน์มาที่ @BAAC มา
ถูกต้องครับ
กลับมากัน
พอฟังอาจารย์แล้วผมรู้สึกว่าพี่กลางต้องตรวจเลย <laughs> จะได้รู้จะได้รู้
<coughs> จริงจริง เอาบางทีเนาะฟังอาจารย์แล้วแบบโอ๊ยเราก็กินอาหารทะเลแล้วแบบไม่รู้มา
ครับ บางทีมันปนเปื้อน
ใช่
ใช
อาหารทะเลดี่แล้วแต่มันปนเปื้อนครับ
อาจารย์ ไม่รู้มาจาก
ครับ
ครับ
ฝั่งไหนอะไรยังไงหรือเนี่ยเอาง่ายๆเลยนะเมื่อกี้นั่งคิดอะไรมาตอนอาจารย์พูดเนี่ยสมมติช่างทำผมอ่ะเขาทำเราแล้วเขาฉีดสเปรย์อ่ะ
เออ สเปรย์หรือใดผมก็มี
ใช่เราก็นึกตอนแรกเราดีใจดีว่ะเราไม่เคยย้อมผม
สารโลหะหนัก ใช่
นึกในใจนะเราไม่เคยเป็นคนไม่เคยย้อมผมอ๋อแต่เวลาทำช่างทำผมฉีดสเปรย์
ครับ ใช้กัดสีนี่ใช่ไหมครับ
ตกค้างนั้นครับไอ้พวกเซ็ตผมทั้งหลายครับผม
ใช้เซตสีก็จะมีครับ
เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ
ทาเล็บก็ยังมีเลยที่อาจารย์บอกใช่ไหม
ทามก็ยังมีครับลิปสติกก็ยังมีเลยครับ
ใช่ ใช่
<laughs>
ครับ
เนี่ย
ทุกอย่าง
มันเป็นสีที่ปน
ตกครั้งนั้นเลย
ครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกไป ที่เนี่ยมี
ใช่ครับมีการตรวจวัดนะครับความยาวอย่าง
ตรวจอืม อืม
แล้วก็ตรวจวัดปริมาณสารโลหะหนัก
ที่อาจารย์บอก และก็ปริมาณสารโลหะหนักครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ที่ต้นเหตุด้วย
ครับ
อืม
ว่าอย่าไปรับมันมาเพิ่ม
อืม
ครับ
ใช่ไหมครับ
การตรวจมันใช้เวลานานไหมอะคะ
เจาะเลือด
เจาะเลือดแป๊บเดียวแต่ว่า
อืม
เจาะเลือด
ทางห้องแลบอาจจะใช้เวลาวิเคราะห์น่าจะประมาณสัปดาห์หนึ่งก็มาฟัง
อ่ะ
สัปดาห์หนึ่งครับผม
ผลได้
ก็ไม่
ไม่นาน
ไม่นาน
นานไม่น
นะแล้วก็กลับมา
ไม่นาน
าน
พบกับท่านอาจารย์สมนึกในการที่จะมาฟังว่าผลการตรวจออกมาเป็นยังไงบ้าง
อ่า คุณเสื่อมแค่ไหน
ครับคุณเสี่ยงแค่ไหนกับวัยคุณครับ
เออ คุณเสื่อมแล้วเสี่ยง ใช่บางทีคุณอาจจะอย่างอาจารย์บอกไงโอ้อายุ40ปรากฏว่า
มันสั้นไปเยอะแล้ว
ไอ้ความเสื่อมมันเสื่อมล่วงหน้าไปก่อนแล้ว
ครับปริมาณเซลล์ร่างกายลดลงไปเยอะเพราะดู
ครับ เรื่องเยอะ
อืม
จากตัวความสั้นของตัวโคร
โครโมโซมเท
อืม
โมโซม
โลเมียร์ใช่
อืมอืม
ครับครับ
ครับ
อาจารย์เคยมีเคสไหมแบบสมมติคนอายุเท่านี้เองแต่ปรากฏมาตรวจแล้วว่าโอ้โหมัน
สั้นมาก
เออมีไหมคะอืม
มีครับ แล้วเราเจอเป็นพอดีเป็นน้องนักศึกษานะครับ
ครับ
อืม
คือจริงๆเขาเป็น
ก็น่าจะ 20
คนไทย20กว่าปีแล้วเขาไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นมันเกิดปัญหาที่ฟุกุชิมะใช่ไหมครับที่มันระเบิดเพราะฉะนั้น
โอ้ระเบิด
ครับ
พอเขากลับมาเมืองไทยได้เนี่ยปรากฏว่าเรามาตรวจแล้วโครโมโซมมันสั้นมากเลยครับ
อืม อืม
มันสั้นแล้วก็เราก็ตรวจเจอสารปรอทใน
อ๋อนั่นเห็นชัดเจน
เลือดเยอะ
อืม
เลย
คือหนึ่งตัวอายุ20กว่าปีแต่โครโมโซมสั้นแบบน่าเป็นห่วงนะ
อืม
อาจจะเป็นช่วงนั้นเนี่ยมันมีการปนเปื้อนเยอะใช่ไหมครับจากการระเบิดที่
ค่ะ
ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
อืม
ในปีนั้นนะครับปกติเนี่ยผู้หญิงญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นคนที่อายุยืนที่สุดในโลก
อืม
แต่ในปีนั้นนะครับแพ้เกาหลี
ครับ
อืม
เนื่องจากว่ามีคนเสียชีวิตมากจากโดนฟุกุชิมะใช่ไหมครับ
ตัวใช่ครับโดยนะครับ
อืม
แต่ว่าหลังจากนั้นมาพอเขาแก้ปัญหานี้ได้คนญี่ปุ่นก็ยังมาเป็นแชมป์อายุยืนเหมือนเดิม
ครับ
แสดงว่ามีผลกระทบใช่ไหมครับแต่ว่ามันทำให้คนเสียชีวิตขึ้นทีนี้
อืม อืม อืม
น้องคนนี้ก็มาเป็นนักศึกษาปริญญาโทก็กลับมาก็มาตรวจก็เจอสั้นแล้วก็ตรวจเจอโลหะหนัก
อืม
เราก็เข้าโปรแกรมนะครับก็คือเราอาจจะไม่ได้โทษหรอกแต่ว่าในเมื่อมีอะไรที่จะช่วยเขาได้เราก็ทำโปรแกรมการล้างสารพิษออกให้
อืม ค่ะ อืม
พอล้างเสร็จปุ๊บโครโมโซมก็กลับมาเป็นปกติ
โปรแกรมล้างสารพิษคือไอ้ chelation
ใช่การทำคีเลชั่นการ
ครับหลายๆ
อืม
หรือว่าหลายๆรายการการปรับพฤติกรรมไม่รับเพิ่มเนี่ยเราก็มีแต่ว่า
หลายๆหลายๆอย่างปนกัน ครับครับ
เราจะต้องหาสาเหตุให้เจอนะครับ
อืม
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยบางครั้งมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไปตรวจแล้วยังไม่มีอาการแต่ว่าจริงๆเราพยากรณ์ได้ว่าถ้า
อืม
ครับ
เราปล่อยให้ร่างกายเรามีสะสมสารพิษเนี่ย
อืม
มันจะต้องเอาแก้
โอเคอาจารย์นั่นหมายความว่าก็คือเราต้องเคลียร์สารพิษออกจากร่างกาย
จำเป็น
อืม
นะฮะอันแรกเลยเป็น
มากเลย
basic พื้นฐาน
คือ
อืม
หนึ่งหาว่าแหล่งสัมผัสมาจากอะไรก่อน
โอเคครับผม
อ่า
อันที่สองถ้ามันค้างไว้เนี่ยก็เอามันออกซะอย่าไปรับมาเพิ่ม
ก็ต้องเอาออกก็คือที่ BAAC จัดการให้
อืม
ต้องจัดการให้เพราะถ้าไม่จัดการมันจะออกได้เองไม่ได้
หลังจากนั้นถ้าเรา จะเพิ่มให้มันยาวเนี่ยเราก็ใช้วิธีในเรื่องของการดูแลในเรื่องของ
พอเคลียร์แล้ว เออ
cell therapy
ใช่สร้างเซลล์บำรุง
อืม
สร้างเซลล์ใหม
เซลล์
อันนี้คือเซ่ลล์
ให้สาร
บำรุงเซลล์
บำบัดถูกไหมคะ
ก็เรียกว่าเป็นเซลล์บำบัดไม่จำเป็นต้องไปแบบว่าฉีดสเต็มเซลล์นะ
ครับ
อ่ะ
ครับ
หมายว่าเราหา
วิธีการ
วิธีการเช่นการเสริมสารอาหาร
อืม
ครับกระตุ้นการทำงานของเซลล์
การ ไวตามินหรืออะไรกระตุ้นทำงานของเซลล์
ครับให้อาหาร
มันก็มี
อืม
เข้าไปให้เซลล์
กระบวนการ อาหารระดับ
อืม
ครับ
เซลล์ก็มี
อันนี้เขามีชื่อโปรแกรมไหมตัวเนี้ยไอ้ที่เพิ่มอาหารให้เซลล์
ก็จริงๆแล้วก็เป็นกลุ่ม
ก็คุณหมอจะดูแลให้ว่า
ครับว่าจะเป็นตัวไหน
สมมติว่าการ คือวางแผนให้ว่าถ้ามีปัญหาแบบนี้ควรจะใช้โปรแกรมไหนคือต้องมาปรึกษาแพทย์แล้วแพทย์จะดูแลให้ว่า
ครับ ก็อยากเป็น ใช่ครับ ใช่ครับ
ท้ายที่สุดตีรถกลับไปที่ว่า
ควรจะใช้ตัวไหน
BAC Tailor-made
เชลเมตเฉพาะบุคคล
tailor-made ครับไม่ได้ครับมันจะไม่มีสูตรสำเร็จรูปนะครับเพราะว่า
เฉพาะบุคคล ครับครับ
ค่ะ
แต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับก็เหมือนกับว่าถ้าเปรียบเทียบอย่างเช่นคนป่วยเป็นมะเร็ง
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราเตรียมอาหารเหมือนกันหมดเลยเช่นให้ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามนะแล้วทุกคนบอกให้ปรุงให้อร่อยตามตัวเองใช่ไหมครับปรากฏว่าคนที่ไปชิมอ้าวทำไมพี่กินเปรี้ยวจังเลย
อืม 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 อืม
ทำไมพี่กินหวานจริงเลย
ค่ะ
เพราะว่ามันเหมาะกับตัวเขาไง
อ่ะ
เพราะว่าชีวิตแต่มนุษย์เนี่ยถึงเป็นโรคเดียวกันนะแต่เป็นมนุษย์คนละคนใช่
ครับ
อืม
ไหมครับเพราะฉะนั้นคุณหมอต้องปรึกษาต้องเป็นการปรึกษาเป็นรายบุคคลแล้วก็อันที่หนึ่งดูแบบองค์รวมว่าอันที่หนึ่งของไม่ดีเอาเข้า
อืม อืม อืม
ของเสร็จก็เอาออกแต่ว่าการเอาออกก็สามารถ
อืม
อะไรตกค้างก็
ครับ
อืม
จะหาวิธีไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วก็ไปกระตุ้นการทำงาน
ใช่ไหมครับ ใช่
ของ
อืม
ต้องปรึกษาแพทย์แล้วก็แพทย์แนะนำนะครับแต่ก็ไม่ใช่
เซลล์ ครับ ครับ
อืม
หมายความว่าทุกคนเข้ามาปุ๊บจะต้องทำทุกคนนะถ้าตรวจแล้วท่านไม่มีปัจจัยเสี่ยงตรวจแล้วก็ไม่
อืม
ก็ไม่เป็นไรครับ
เป็นไรก็ไป ดูแลตัวเองก็อาจจะมาปรึกษาเป็นระยะระยะเอาได้
อาจารย์ถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าอย่างเช่นสมมติว่าตัวผมเนี่ยโครโมโซมผมก็ยาวอยู่แล้ว
อืม
ใช่
ผมอยากยาวอีกอะผมอยากยาวอีก <laughs> กำลังจะบอกว่าถ้าเกิดว่าโครโมโซมยาวอยู่แล้วแล้วอยากยาวอีกเพื่อจะให้หนุ่มลงไง
อันนี้เรื่ องจริงเรื่องจริงหรือว่าอะไรยังไงอันนี้ เออ เออเอาอีก อ๋อ
มันก็เหมือน
ทำได
ได้ไหมได้
กับว่า
้อยู่แล
ไหม
มั้น
วผู้หญิง
limit นะครับคือว่าเราพยายามศึกษาว่าไอ้โครโมโซมเนี่ยมันจะยาวตามใจชอบเลยไหม
ครับมี limit อยู่อ๋อครับอาจารย์ครับ
อืม
คือมันน่าจะ limit ตอนนี้ที่เราดูหรือคือน่าจะไม่เกิน120ปี
อ๋อ120ปีก็พอแล้วอาจารย์บอกว่าผมไม่ได้คาดหวังขนาดนั้น
ก็หมายความว่า น้ำมันเราเนี่ยเรามีน้ำมันสมมติว่าเครื่อง1,800ใช่ไหมครับจะเติม5ลิตรเนี่ยมันจะใส่ถังน้ำมันได้ไหมมันก็ล้นอยู่ดี
ครับครับ
อืม
ครับครับ
เพราะฉะนั้นในคนที่ปกติก็ไม่ได้นำให้ไปเติมเนี่ยเพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะยืดเพราะยืดแล้วมันไม่เกิน
อ๋อไม่แนะนำ ถ้าเกิดว่าโครโมโซมเนี่ยมันยาวเหมาะกับช่วงวัยอายุของเราแล้ว
เราก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไร
ก็ไม่จำเป็นก็แค่รักษาความยาวของมันไว้ให้เรา
ก็รักษาเรื่องมันก็ไประยะใช่แต่ว่าจะไปยืดให้มันเกินไป 160 ปีนี่
อ๋อ เอาสัก 100 พอเหอะ
<laughs>
ทีนี้อย่าง 100เนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยครับว่าโอกาสที่อยู่กรุงเทพจะรอดเนี่ยจะน้อย
ใช่ไหมครับ
เออ
เช่นมลภาวะใช่ไหมครับก็จะมีฝุ่น 2.5 เยอะใช่ไหมครับมีความเครียดความกดดันเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูในโลกเนี่ยมันจะมีเขาเรียกเป็น
อืม
blue zone
อ่ะ
blue zone ก็คือเป็น area ที่คนอายุยืนอันที่หนึ่งก็คือเกาะโอกินาวา
อืม
ครับ
ใช่ไหมอันที่สองก็คือเกาะซาร์ดิเนีย
อืม
อันที่สามก็คือภูเขาฮุนซาในปากีสถานเป็นค่อนข้างที่เป็น
ครับ
เฮ้ยเราเคยไปแล้วที่เนี่ยอายุคนอายุยืนมากอาจารย์ฮุนซ่าวาเล่
isolate ใช่ ถ้าเมืองไทยที่ผมเห็นเนี่ยกลายเป็นเกาะลันตานะ
ไม่เคยไปเลย
อืม
ฮะ
อ๋อเหรอคะ
เป็นเกาะลันตาที่อยู่ในอันดามัน
เพิ่งไปถ่ายรายการมาเกาะลันตา
ใช่ไหมฮะ มันก็โอเคไหมฮะ
อากาศดีเ
ดีไหม
อื
ลย
ฝรั่งเนี่ยที่เกาะลันตาแปลกมากฝรั่งมาขี่จักรยานกับมอเตอร์ไซค์นะ
ม
อืม
ครับ
คือเขาขี่สนุกมากเลย
มันเป็นเกาะที่แบบ
มัน isolate
สงบ สงบ cozy cozy แบบ
แล้วก็ไปใช่ อันนี้แต่ว่ามันมีบางพื้นที่ที่เป็นแค่ว่าเป็นค่อนข้าง isolate
อุ๊ย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ย้ายไปอยู่ลันตาดีกว่า
ใช
ถ้างั้น่ที่อาจารย์บอกว่าถ้าอยู่กรุงเทพถึง100 ปียาก
เออ
ยาก
เออเออเออ
<laughs> เพราะฉะนั้น
คืออย่างที่บอกว่ามันสัมผัส กับมลภาวะมากเกินไป
ถ้าต๋องอยาก120ต๋องต้องไปหมู่บ้านฮุนซ่าที่ปากีสถานนะ
ใช่
อ๋อ
เออ120อะไรอย่างเงี้ย
120
120ใช่ไหมครับแล้วก็เจอมันเป็นหลาย
เออใช่
area นะฮะไม่ใช่ที่เดียวนะ
อืม อ๋อเขาเรียกอะไรนะ Blue Zone
ใน Blue Zone ถ้าเราไปดูในเว็บไซต์ว่าเป็น Blue Zone ก็คือว่าเป็นกลุ่มที่ว่าคนอายุเป็นร้อยนะครับ
เออ
เอ๊ะเคยที่
อาจารย์ในไทยนอกจากเกาะลันตามีที่ไหนอีกไหมคะที่แบบ
ครับ
ในไทยเนี่ยเท่าที่ผมเห็นเนี่ยที่มันชัดเจนคือที่เกาะลันตาแต่ว่า
ยัง
อืม
มันก็จะมีบางพื้นที่อ่ะอย่างเช่นชาวเขาบางในจังหวัดแพร่หรืออะไรเงี้ย
อืม
มันจะเป็นบางยอดเขาอ่ะ
ไม่ครับครับ
อย่างในประเทศจีนก็เราคิดว่ามันมีปนเปื้อนเยอะนะครับแต่ก็เป็นพวกกวางซีนะเป็นพวกเมี้ยวอ่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
อันนั้นก็อยู่เป็นร้อยร้อยปี
อ๋อครับ
แล้วไปดูปุ๊บมันจะเป็นแบบ isolate ใช่ไหมแต่ว่าพอนักท่องเที่ยวไปเยอะๆนี่ทุกคนก็เลยไปสร้างคอนโด
ครับ
เออ
เปิด
สิ่งแวดล้อมมันก็ไป
กลายเป็นว่า คนฮุนซาก็จะอายุสั้นแล้วตอนนี้
มลพิษก็เริ่มครับครับ
เออ
<laughs> เพราะว่ามันความเจริญไปใช่ไหมครับมัน
เออเออ เออ
เฮ้ยแต่ว่าไม่เป็นไรผมอาจจะต้องขออยู่กรุงเทพนะพี่การ
จะสูญเสีย
เพราะ
ผมอาจจะถึง 100 ปีก็ได้ไม่ผมอาจจะถึง100ปีก็ได้เพราะผมอยู่ที่
ไม่เอาแล้วเหรอร้อยอ่ะ เอา 80พอไหม
BAAC กัน
เขาดู
อ๋อ
เราใช้วิทยาศาสตร์ดู
ขายเก่งขายเก
ก็หมายความว่าก็ยอมรับที่ว่าจะให้เรากลับไปอยู่ธรรมชาติแบบนั้นบางคนก็อาจจะเบื่ออาจจะไม่เหมาะใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราพยายามปรับปรุงให้เอาวิทยาศาสตร์การแพทย์แบบทันสมัยนะครับ
่งเออ เออ อืม อืม อืม
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีข้อที่ว่า บางกลุ่มบางคนก็ยังคิดว่ามันจำเป็นจริงหรือเปล่านะ
อืม
ครับ
แต่ว่าบางคนก็เห็นว่าถ้าเราคิดว่าสุขภาพเราจำเป็น
อืม
ในเมื่อเราก็สัมผัสกับสารพิษนะแล้วจะอยู่กับมันยังไง
อืม
โดยที่เราจะไม่ป่วยใช่ไหมครับครับประมาณนี้แหละครับ
อืมอืม
เยี่ยมมากอาจารย์
ครับ
โอ้โหนี่คุยมาทั้งหมดนี้รู้เลยเนอะว่าข้อแรกที่เราต้องยอมรับคือความเสื่อมของร่างกาย
ถูกต้องครับ
มีทุกคน
มันเลยมันเป็นต้นเหตุ
ครับ
อ่า
ตอนนี้เป็นเร็วขึ้นอย่างที่อาจารย์บอก
เป็นเร็วขึ้น
ใช่
สภาพแวดล้อมต่าง
เพราะสภาวะมันไม่เหมาะเลย
อ่า
ๆครับครับ
แต่ว่าที่ BAAC ช่วยคุณได้
แน่นอนครับ
ครับ
เดี๋ยวจบรายการอย่าลืมโทรมานะคะวันนี้เอาย้ำอีกทีแจกอะไรนะคะ
วันนี้ที่อาจารย์พูดถึงเรื่องการตรวจโครโมโซมเพื่อจะดูอายุของเราเนี่ยจะมีความยืนยาวในระดับไหนนะครับแล้วก็มี
อืม อืม
พวกของเสียโลหะหนักต่างๆอยู่ในสภาพร่างกายเรามากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวพิเศษเลยครับลด
อืม
50% สำหรับ
อ่า
20 สายที่โทรเข้ามาหลังรายการครับ
ค่ะ 022772818 แล้วก็ add ไลน์มาค่ะ @BAAC วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ติดตามรู้ไวไม่ป่วยได้ทุกเที่ยงวันพุธทาง PSI SARADEE 99 นะคะ ดูไม่ทันก็ rerun อีกครั้งหนึ่งค่ะ 5 ทุ่มค่ะ ดูไม่ทันอีกตามไปที่ Facebook หรือว่า YouTube ก็ได้ค่ะ KanClub KANCLUB เลยค่ะ วันนี้เรา3คนลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ